บอส บอสจะแต่งตัวแบบนี้ไปบริษัทจริงเหรอคะ
ฉันได้ข่าวว่าพนักงานที่บริษัทเรามันแสบ ฉันเลยอยากจะไปดูให้มันเห็นกับตา
งั้นระวังตัวด้วยนะคะ
เป็นไรไหมคะ
ไม่เป็นอะไรค่ะ
อ๋อ ดีแล้วค่ะ งั้นฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
นี่คุณหยุดโยนมาสักทีเถอะครับ แล้วเมื่อไหร่ผมจะกวาดเสร็จอ่ะ
แกมีหน้าที่กวาดก็กวาดไปดิ สมน้ำหน้าเกิดมามีปัญญาทำงานกระจอกกระจอก
ผมว่าคุณพูดแรงไปแล้วนะครับ
มึงกล้าต่อปากต่อคำกับผู้จัดการอย่างกูเหรอวะหื
ผู้จัดการอย่างนั้นเหรอ
มึงเป็นใครเนี่ย มันยุ่งอะไรด้วยตัวสามด้าน
ปากดี เดี๋ยวตบไฟหลุดเลย ฉันจะมาสมัครงานที่นี่ค่ะ
ไม่รับ ฉันไม่รับคนที่ไม่รู้จักเพศอย่างแกหรอกมาทางไหนก็กลับไปทางนั้นเลยค่ะ
อืม ฉันก็แค่แจ้งให้ทราบอยากยังไงฉันก็จะสมัคร
เฮ้ย มึงพูดไม่รู้เรื่องเหรอวะหืเอ้ยจะไปไหนจ้าสาวน้อย
เออ ก็จะไปซื้อกาแฟให้ผู้จัดการไงคะ ลืมไปแล้วเหรอ
อืม น่ารักจังเลยเอาหวานน้อยนะเพราะความรักที่ไม่มีให้หนูเนี่ยมันมากเกินไปแล้วอ่ะ หืม หืม
ฉันขอตัวนะ เดี๋ยวเจอกัน
เฮ้ยเดี๋ยวมึงจะไปไหนตุ๊ดมึงไปก่อน กวาดหาอะไรมึงเนี่ย นู่นกวาดนู่นไป
เข้าไปเลยเธอไม่มีใครอยู่แล้ว
นี่พวกมึงกล้ามีอะไรกันในออฟฟิศเลยเหรอวะ ได้ มีใครอยู่ข้างในไหม ฉันปวดขี้ ทำไมเงียบล่ะ ถ้าไม่มีคนอยู่ฉันจะเข้าไปแล้วนะ เออกูขี้อยู่ ไม่เป็นไร ฉันรอได้อ่ะ
โถ่ย อยากรอก็รอไปกูจะดูดิว่ามันรอได้นานแค่ไหน
ฉันจะฟ้องบอสว่าพวกแกแหกกฎมามีอะไรกันในบริษัท
มึงอย่านะเว้ยถ้ามึงทำอย่างนั้นเนี่ยกูจะไล่มึงออก
ถ้าอย่างนั้น
อืมอืมอืม อืม ต้องปิดปากไว้สนิทนะ
ผู้จัดการจะทำอะไรคะ
เบาๆสิเดี๋ยวคนอื่นมาได้ยินหรอก นี่พวกนาย ถ้าพวกนายเห็นอะไรแล้วเนี่ยทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นหน่อยนะ เพราะสิ้นปีเนี้ย ฉันจะมีโบนัสให้งามๆเลย
ให้ผมช่วยดูต้นทางให้ไหมครับ
อืม เร็วได้ใจจริงๆเลยสมแล้วที่อยู่บริษัทเดอะฟรอน
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย
มีอะไรกันเกิดอะไรขึ้น
ผู้จัดการเขาลวนลามหนูค่ะ
เฮ้ยอะไรกัน แค่นี้ต้องวิ่งหาจุดตูดเลยเหรอ
หืมไอเห็บหมา หืม ใครใช้ให้แกลวนลามลูกสาวฉัน
ฮะ ลูกลูกสาวเหรอ
พ่อ หนูกลัว
ไม่ต้องกลัวลูก ฉันคือประธานบริษัทและนี่คือลูกสาวของฉัน
เป็นไปไม่ได้ ตุ๊ดจะเป็นประธานบริษัทได้ไงวะ
ฉันว่าแกไปจัดการความคิดของตัวเองใหม่ซะนะ ฉันไล่แกออก รวมถึงไอ้พวกพนักงานข้างบนด้วย
กูไม่ออก กูออกแล้วกูเอา
ก็มาไง
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ